เรื่องเล่าวันนี้ค่ะทุกคนไปส่งวิลเลียมมาอ่า วิลเลียมเขาก็พูดแล้วแหละว่า ไม่อยากไปโรงเรียนบอกแม่ไม่อยากจะไปโรงเรียนแม่ก็ นิ่ง แม่ก็ไม่พูดอะไร ก็เลยถามว่า วิลเลียมที่วิลเลียมไม่มีที่โรงเรียนวิลเลียมไม่มีของเล่นหรอ เขาก็บอกมีมีรถให้ขี่ไหม มี มีห้องน้ำให้เข้าไหม มีอาหารอร่อยไหม อร่อย แล้วแบบถามทำไมไม่อยากไป miss mom all day เออคงคิดถึงแม่มั้ง พอได้ไปได้ไปบ่อยๆ ก็คงแบบ คงไม่อยากไปแล้วประมาณเนี้ย เออนะคะ ก็ลอง ก็เดินไปเดินไปถึงที่ เดินไปถึงที่อ่า ประตูโรงเรียนค่ะทุกคนเออนะคะ แล้วก็ไม่อยากเข้า no I won't go I don't go เออ I don't want เออ I don't want go he said บอกว่าฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากไปเออนะคะ แล้วก็ก็จะเจออ่าคุณครูที่ทางเข้าประตู เพราะว่าเขาออกมาเบรกข้างนอกที่ที่ park เขาก็พยายามคุยตะล่อมไม่เขาก็วิลเลียมก็บอกว่า บอกคุณครูว่าไม่ไปเออฉันไม่อยากไปเออประมาณเนี้ยเออ แม่ก็เลยตามน้ำไปก่อนพาเดินเล่นไปก่อนเออจะพาแม่ไป park <laughs> แล้วก็ หลอกล่อกลับคืนมาเดินกลับคืนมาค่ะทุกคนเออนะคะ หลอกล่อพาแม่ไปดูสวนดอกไม้หน่อยแม่ชอบดอกไม้ในโรงเรียน เราไปเล่น hide and seek กันไหมประมาณเนี้ยเออก็ไม่อยากเข้าค่ะทุกคน แต่ก็แต่ก็เข้าเออนะคะ แต่ก็เข้า เข้าแบบไม่เต็มใจประมาณเนี้ยเออนะคะ ก็ เออเนาะคือแบบ จะหลอกล่อทุกวันที่ลูกจะไปโรงเรียนก็คิดว่าจะหลอกล่อลูกยังไงดี พูดตรงๆก็แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องพูดตรงๆค่ะทุกคน เดี๋ยวสักวันเขาคงต้องเข้าใจอะว่า ต้องไปโรงเรียนทุกวันเออนะคะ พอรู้สึกว่าเขาไปทุกวันเขาก็คงไม่อยากจะไปประมาณเนี้ย คงคิดถึงแม่ประมาณเนี้ยเออแล้วช่วงนี้คือแบบ ติดแม่มากค่ะทุกคนเออนะคะ แม่ อ่า แต่ก่อนก็แบบเออเขาก็เล่นสบายชิลๆไม่ได้แบบสนใจแม่เลย มันเป็นช่วงค่ะทุกคนเออเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วเป็นช่วง ช่วงเวลาของเขาอะเนาะเออนะคะ ตอนช่วงนี้ก็ติดติดแม่มากเออนะคะ อยู่ในบ้านก็แบบ เรียกหาตลอดเลยค่ะทุกคนเออนะคะ ก็ต้องวางของไว้ก่อน วางของไว้ก่อนก็ เข้ามาหาลูกค่ะทุกคนเออเมื่อวานเนี่ยกว่าจะทานข้าวเสร็จนะคะ ทุกคนเออ ก็จะแบบแบบนี้นะคะทุกคนแต่มันมันก็เป็นช่วงๆค่ะทุกคนช่วงแต่ตอนณตอนเนี้ยอาทิตย์ที่แล้วเนาะช่วงที่ตั้งแต่พาไปหาหมอ มา แล้วเขาก็รู้สึกเออเนาะ ตกเก้าอี้เออตกเก้าอี้แล้วก็แบบ ขาช้ำแล้วก็แบบ เออ ก็รู้สึกคงไม่สบายตัวคิดว่านะอ่าลินเชื่อว่าเวลาเขาเขาติดแม่แบบเนี้ย เขาต้องการแบบ ความอบอุ่นกับเราค่ะทุกคนเออก็ก็ไม่เลี่ยงก็ไม่เลี่ยงเขาต้องการเรามากๆเราก็ให้เขาเออนะคะก็เดี๋ยวเขาอิ่ม เขาอิ่มแล้วก็เขาก็จะรู้สึกดีเอง ช่วงนี้เขาต้องการแบบ ต้องการเราประมาณเนี้ยเออนะคะ แล้วก็วันนี้เออพาเขาไปที่ เนิร์สเซอรี่เนาะก็ มีเจ้าหน้าที่ออกมาหนึ่งออกมาร้องไห้เดินกลับ <laughs> ก็ไม่อยากจะแบบนี้เนาะอ่าแล้วก็อีกเจ้าหน้าที่มาอีก ก็เออร้องไห้เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยวให้ฉันให้คนดูแลวิลเลียมมามารับประมาณเนี้ยเออแล้วมีอีกคนนึง อ่า ให้ฉันให้ฉันเอาเอาเขาเข้าไปไหมประมาณเนี้ยเออ ถ้าเกิดอยู่ไม่มาประมาณเนี้ยเออ are you ready <laughs> ก็ถามว่า are you ready เออก็อุ้มไปเลยค่ะทุกคนเออนะคะพออุ้มเข้าไปเราก็ร้องไห้แบบนั้นก็ดีดขาขาเกี่ยวจักรยานค่ะทุกคนเออก็ ก็ถามว่าอ่าคือต้องทำค่ะทุกคนเออนะคะแบบเพราะว่า เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็ settle ค่ะ ครั้งที่แล้วโอเคเลยค่ะทุกคนหยุดร้องตอนนี้อ่า เนอร์เซอรี่ก็โทรมาหาโทรมาหาคุณพ่อโทรมาหาสามีนะคะว่าเขาโอเคแล้วเออก็เล่นกับเพื่อนประมาณเนี้ยเออนะคะ ก็เนาะก็ไม่ไม่อยากจะไป upset ประมาณเนี้ยเออนะคะก็ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะก็เด็กเออเด็กเด็กผู้หญิงนี่ตามมาก็ร้องเห็นวิลเลียมร้องไห้ก็ร้องตามโอ้ยเอ็นดูแต่ว่าเขาก็ยังมีโบกมือ bye bye แม่อยู่นะ <laughs> เอ็นดูเนาะเออประมาณเนี้ยก็เป็นเดี๋ยว ทุกครั้งนะคะที่แบบเนี้ย พอเข้าไปข้างในก็โอเคเออพอรู้ว่าลูกโอเคก็โอเคค่ะทุกคนเพราะเขาก็นอนอิ่มวันนอนอิ่ม ไม่มีแบบง่วงนอนแต่ถ้าเกิดง่วงนอนเนี่ยเอายังไงก็เอาไม่อยู่ค่ะทุกคนก็แต่ถ้าเกิดอันนี้คือเขานอนอิ่มโอเคก็ถือว่าน่าจะโอเคเดี๋ยวเราไปรับช่วงเย็นประมาณเนี้ยเออนะคะ ก็คิดทุกๆวันนะคะทุกคนเออนะเพราะว่าวิลเลียมเป็นเด็กไม่เหมือนคนอื่นเขารู้ว่าจะพาไปโรงเรียนเขาก็บอกไม่นี่ไปโรงเรียนหรอ <laughs> เขาบอกไม่ไม่ใส่รองเท้าถอดรองเท้าไม่ออก <laughs> เขารู้เรื่องค่ะทุกคนรู้เรื่องเราหลอกเราหลอกเขาไม่ได้เออนะคะแม่ใช้วิธีแบบว่า ไม่ได้หลอกเขาว่าไม่ได้หลอก ไม่ได้โกหกนะคะทุกคนแต่ว่าใช้วิธีหลอกล่อวิธี ที่จะไปนั่นไปนี่แต่ว่าไม่ได้โกหกว่าจะไม่ไปโรงเรียนประมาณนี้ไม่ไม่โกหกจะใช้วิธีพูดความจริงแต่โดยวิธีหลอกล่อไปทางอื่นเอาประมาณเนี้ยเออนะคะเพราะว่าไม่ไม่อยากโกหกลูกเพราะว่าอ่า มัน มันจะมาลื้อฟื้นอีกประมาณเนี้ยเราเราเริ่มพูดความจริงตั้งแต่ตอนแรกเลยดีกว่าเชื่อว่าแบบนั้นนะเออนะคะถึงเขาจะไม่พอใจเราก็พูดความจริงประมาณเนี้ยแต่แต่ลินก็จะใช้วิธีเลี่ยงเลี่ยงที่จะพูดนะตอนนั้นเวลาเขา เวลาเขาแบบอารมณ์ไม่ดีหรือว่า upset อยู่ประมาณเนี้ยลินก็จะใช้หลอกล่อวิธีอื่นไปนู่นไปนี่ประมาณเนี้ยเออนะคะก็เนาะเออขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปเร็วๆค่ะทุกคนเออนะคะก็เจ้าหน้าที่ก็อุ้มเขาไปข้างในแล้วก็โทรมาหาสามีบอกว่าเออวิลเลียมโอเคแล้วเล่นกับเพื่อน <laughs> เออเอ็นดูเอ็นดูตัวเองด้วยจะหลอกจะทำยังไงดีประมาณเนี้ยเออนะคะ ก็ bye bye เดี๋ยวไปล้างทำงานบ้านค่ะทุกคนเออบ่นอีกไม่ได้บ่นแต่ว่า เดิมๆซ้ำๆค่ะทุกคนเออก็เลยขอแวะมาทำคลิปก่อนประมาณเนี้ยมาทักทายก่อนประมาณนี้ค่ะทุกคนวันนี้ยี่สิบ ยี่สิบสององศานะคะอากาศแบบเมฆแบบปกคลุมแต่ว่าร้อนยี่สิบสององศาร้อนถือว่าร้อนค่ะทุกคนเออบ๊ายบาย